เรียนท่านคณะกรรมการ ข้าพเจ้า นางสาวจิตรลดา คนยืน ขอรายงานผลการปฏิบัติราชการ ภายใต้การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์โควิด ดังนี้ ประวัติส่วนตัว จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขามนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ วิชาเอกภาษาอังกฤษ วิชาโทสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยรามคำแหง จบปริญญาโทครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาหลักสูตรและการสอน มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี จบประกาศนียบัตรบัณฑิต สาขาบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี เป็นคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/3 มีนักเรียนชาย 23 คน นักเรียนหญิง 27 คน รวมทั้งหมด 40 คน สอนในรายวิชาภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 และ 5 ซึ่งการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์โควิดนี้ ข้าพเจ้าได้วางแผนการจัดการเรียนการสอนเป็นรายชั่วโมง รายวัน รายสัปดาห์ รายเดือน และรายภาค พร้อมกับการออกข้อสอบ โดยได้จัดทำคลิปวิดีโอการสอนเสมือนการจัดการเรียนการสอนจริงในห้องเรียน นอกจากนี้ยังได้วิเคราะห์เนื้อหาการจัดการเรียนการสอน และประเมินผลให้มีความง่าย เพื่อเป็นการลดภาระให้กับนักเรียนและผู้ปกครอง แต่ยังครอบคลุมถึงตัวชี้วัดได้ตามที่กำหนดด้วย ในการจัดทำคลิปการสอน ข้าพเจ้าได้สร้างห้องเรียนของตนเองในช่อง YouTube ทั้งหมดจำนวน 57 คลิป โดยใช้ชื่อห้องเรียนภาษาอังกฤษครูไก่ โดยแบ่งเป็นหัวข้อหัวข้อ เด็กๆสามารถเรียนและทำแบบฝึกหัด พร้อมกับเฉลยได้ด้วยตัวเอง เด็กๆสามารถใช้แพลตฟอร์มง่ายๆ โดยใช้ YouTube Google ในการค้นหาช่องทางการเรียนรู้ด้วยตัวเอง และสังเกตจากการส่งงาน เด็กๆบางส่วนสามารถเรียนรู้ล่วงหน้าไปได้ ดูได้จากการตรวจแบบฝึกหัดของนักเรียน นอกจากนี้ยังใช้ LINE Group ในการเชื่อมต่อระหว่างครูผู้สอน ไปยังครูประจำชั้น นักเรียนและผู้ปกครอง เพื่อรับทราบปัญหา พูดคุย ส่งเสริม และให้กำลังใจ นอกจากการสอนโดยใช้คลิปการสอน ข้าพเจ้ายังได้ใช้ LINE Meeting ควบคู่ไปกับการแจกใบงานในแต่ละชั่วโมง ที่ได้จัดเตรียมไว้ให้กับเด็กๆ เพื่อจะได้นำไปใช้ และเป็นการอำนวยความสะดวกเด็กๆ ในการทำแบบฝึกหัด และการทำใบงานด้วย ในลำดับต่อไป ขออนุญาตนำเสนอคลิปการสอนบางส่วนในการทำกิจกรรม DIY ดังต่อไปนี้ค่ะ
How to make very easy flashcard by ครูไก่นะคะ ซึ่งนักเรียนก็จะได้เก็บงานพวกนี้ไว้เล่นนะคะ ไว้สรุปให้ตัวเองว่าสิ่งที่เราเรียนมาเนี่ยมีอะไรนะคะ ใครที่ทำเสียง อะไรนะคะ ถ้านักเรียนทำเสียง at นักเรียนชอบเสียง at นักเรียนก็ทำเสียง at ทั้งเซตเลย ตอนที่หนึ่งง่ายๆ ตัดกระดาษนะคะ ทั้ง3สีเลย สีขาว สีส้ม สีเขียวของคุณครูไก่นะคะ ออกเป็นอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะโอเค เราจะตัดกระดาษให้มันมีความสูงอยู่ที่7เซนติเมตร ความยาวอยู่ที่10เซนติเมตรนะคะ ตัดให้มันเป็นรูปสี่เหลี่ยม แต่ว่าถ้านักเรียนต้องการที่จะตัดให้มันใหญ่กว่านี้ก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ ก็คือให้เราสามารถวาดรูปได้เขียนคำศัพท์ได้ออกมา เห็นชัดเจนนะคะ นี่คือขั้นตอนที่1ค่ะ ขั้นตอนต่อไป เป็นอะไรเอ่ย คุณครูก็จะเขียนคำศัพท์และวาดภาพลงไปนะคะคำศัพท์มีอะไรในสมุดของเรามีแล้วเป็นเซตเป็นเซตเป็นเซตเป็นเสียงเลย คุณครูพานักเรียนทำไปแล้วเป็นเซตเป็นเซตเลยนะคะ อยากเอาเซตไหนชอบเซตไหนทำเซตนั้นเลยนะคะ ก็มีไม่เยอะมีแค่ 6-7 คำก็มีก็ถือว่าเราเป็นการทบทวนความรู้นะคะในการสรุปความรู้ของเราที่ได้ทำนะคะ ด้านหนึ่งใส่กระดาษสีขาว อีกด้านหนึ่งก็ใส่กระดาษสีขาวเหมือนกัน ด้านหนึ่งเป็นคำศัพท์ ด้านหนึ่งก็เป็นรูปภาพนะคะ อันนี้เราจะใส่กระดาษแข็งสีขาวนะ ต่อไปค่ะ ขั้นตอนต่อไป ยังไงคะ ตกแต่งเลยค่ะ คราวนี้ใครมีสีเมจิก ใครมีดินสอสีหรือมีสติกเกอร์สวยๆ ตกแต่งให้สวยงามเลยนะคะ จะระบายสีเป็นรูปอะไรก็ได้ จะตกแต่งเป็นรูปอะไรก็ได้ แล้วแต่ความถนัด แล้วแต่ความชอบของเราให้มันสวยงามค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ นี่เลย เราก็มาเคลือบเลย นี่คือวิธีการเคลือบนะคะ ก็จะตัดให้เท่ากันก็ได้กับแผ่นการ์ดคำศัพท์ แล้วก็รูปภาพ หรือจะตัดให้ใหญ่กว่านิดนึงก็ได้ ไม่เป็นไรนะคะ เราก็เคลือบลงไปเลยค่ะ เคลือบลงไป เสร็จแล้วทำยังไง อย่างที่เห็นเลย มันมีขอบล้ำๆออกมา มีขอบเกินออกมา เอากรรไกรมาตัด ที่มันขอบๆนั่นนะคะ ถ้าใครพอดีก็ไม่ตัดไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าเรายังมีเศษอะไรออกมา เราก็กรรไกรมาตัดตกแต่งให้เรียบร้อย
ค่ะสำหรับคลิปที่ได้รับชมไปก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ให้นักเรียนนะคะนำความรู้ไปใช้ แล้วก็เป็นกิจกรรมที่ได้พักสายตาจากการเรียนออนไลน์ และมีบัตรคำสนุกๆไว้ต่อยอดความรู้ การพัฒนาตนเองข้าพเจ้าได้เข้าอบรม และพัฒนาต่อยอดองค์ความรู้ต่างๆ เพื่อนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพ และผลลัพธ์ที่ดีต่อตนเองและผู้เรียนเสมอ ขอขอบคุณคณะกรรมการในการรับชมและรับฟัง Perfection is imperfection. ความไม่สมบูรณ์แบบคือความสมบูรณ์แบบที่งดงามเสมอ สวัสดีค่ะ